อืม สวัสดีครับ
กูไปเก็บของบ่
ร้านมื้อนี้คือหมานแท้มื้อนี้เก็บของเบิดแล้ว
ใครอาจจะของมาได้
หาถ่ายคลิปพุ่น สวัสดีครับ
มา ดีครับคุณจากใครนี่ จากไอฮักป้าสอนคุณพี่ไอฮักเนาะ
นี่จะคนมาเนาะ
<laughs> นี่เด้ผู้หนึ่ง
ไอฮัก ไม่ลืมไอฮักทั้งทีเหรอวะเนาะ
อ๋อมาเรื่องครับเอออันนี้ก็ฮักคือเก่าครับฮักคือเก่า เป็นน่ะเอ๊ะสวัสดีครับ น้องแสงน้องสาวกับหมาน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 สุคน เป็นน่ะโอ้ยยังเหลี่ยมยามยามอยู่ข้อนี้
วันปีใหม่
ของขวัญปีใหม่
นะคะขอบคุณนะคะ
ครับ <coughs> ปาด น้องไดมอนด์น้องไดมอนด์ คือหมานแท้
ครับ
ครับ
ก็กำลังใจจาก หลาหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาขนมมาคืนพี่เหรอ
เอาไป แบ่งกัน
ทำไม
ซื้อขนมให้หน่อยครับ
<laughs>
ซื้อขนมให้หน่อย
เอานี่ไงใครซื้อให้
ไม่ใช่ของหนู
อ้าว เสื้อจะได้ใส่ตอนไหนเสื้อน่ะ
ตาบอดสิ
อ๋อ สวัสดีครับ อ๋อ ยังว่าได้วะครับ
เว้ย แกขนมอะไร
อ๋อ คิวหลายคิวหลาย
เอามา
เอาแกะ อันนี้อะไร อันนี้บ้านฮัก บ้านฮัก บ้านฮักน้องปาย อ๋อก็ส่งมา
โอ้
<laughs>
ป้าจะพี่จู
โอ้ยเรียบขึ้นเป็นระยะใช่
กับก่อนพี่ชายด้วยนะ หิวข้าว
เตรียม เอาหางไปเก็บ
หิวข้าว
ไปกินข้าว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เมื่อนี้บอกกมันคือเล่นเลิศแท้
เปิดตัวมันวานบนหลังเจ้าห้องตั้งเตรียมกันไหมนะพี่
เมื่อนี้มันยั่วฮอดพระอาทิตย์
เออเอาอยู่หลายมือแล้วแลหันหน้ามาแน่แล
เอาวะ
บ้านฮัก มาเมื่อวานก็มีฮอนบ้านฮักบ้านหยังเนาะ
เอ้ยนี่เดี๋ยวคนหนึ่ง
บัดกูมา 8-9 ปี10 ปีบ้านฮักก็บ่มี
พี่ใส่เป็นเกาะอก
บรรยากาศด้านหลังเวทีนะครับ อันนี้น้องมานะ
สุขภาพแข็งแรงคิดที่ยังไงสมปรารถนาค่ะมีแต่แล้วดีๆขึ้นมาเลยค่ะ
ครับนอกจาก ความสุขและกันความหักและกันเสียงร้องเสียงรำนะครับที่น้องมานะตอบแทนใดน้องมานากะ
อืม
ปรับปรุงตัวเจ้าข ของช่องไปเรื่อยๆนะครับฝากติดตามผลงานของน้ำด้วยครับเด้อว่าจะมีอย่างเกิดขึ้น แต่ว่าปีใหม่นี้ก็ขอให้พ่อแม่แม่ FC สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับที่สิ่งใด
เส้นกันเส้นกัน
มีความสุขในทุกมื้อนะครับ
ตลอดไปเนาะ
หักมาแบบนี้ตลอดไป
ดีใจยังซื้อไผ่ซื้อมือซื้อมือทีเด้อให้มานี่ปาก
น่ารักเนาะ
นี่ในที่
ขอบคุณนะครับบอ
ว่ายกมือไหวงาม
ขอบคุณ FC จากภูเก็ตด้วยนะคะ แล้วก็พี่สาวด้วยนะคะ
พี่ FC ภูเก็ตหรอ
อะไรคือกันนี่คู่กันคือกัน
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ปิดสื่อว่าทาน
เดินทางไปกันต่อครับ
แต่จะพ่วงไหนอ่ะ
โคราชโคราช
พี่
เพราะอะไรคุณภาพทำกัน
ขอบคุณนะ
นี่
ภูเก็ต
บอพี่โรดเดี๋ยวจะไปเที่ยวภูเก็ตวันนี้
ไป
ขอบคุณนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรง
ดีใจทุกมือดีใจ
ปีใหม่
ตามที่หลานแม่ก็ดีใจลูกได้
ครับผม นี่คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศหลังเวทีนะครับผม คิดฮอดน้องฟิล์ม จังใดก็คิดฮอดน้องที่เขานะครับ
ดัง
ท่านนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ร่ำรวย ปีใหม่ค่ะ
ๆมาฟองแล้วก็เอาขึ้นมาเลยมั้ง
<laughs>
ก็ว่าดีแท้
เอามือนี่คือดังประแดง
ลืม
เว้ย
สวัสดีน้องจูนะครับน้องจู
สวัสดีครับ
อยู่ครบ4 ปีแล้วพี่น้อง อยู่เป็นแพงมี4 ปี เอากระโปรงไปหอยอ้อมแอมก่อน
ครับผม
เจเล่มาอยู่นะครับเจเล่มาอยู่นะครับ
เจเล่ไปประเทศเล่า
เจเล่แขกเจเล่มาครับ
วันนี้พี่เปาก็มา ไปจังไหน
เจเล่โทรมาจะไป
ผมก็คิดถึงน้องชายผมเหมือนเดิม ครบแล้วครับ หายมาตั้งแต่อยู่ตั้งหมด นะครับ แจ้งสว่างครับตาสวัสดีพี่เอกกี้ครับทำไมวันนี้จมูกไม่แดง ลืมตัดเหรอ
ใช่ เอาพี่น้องคลิปนี้กะคนนั้นล่ำลาไปก่อนนะครับทีนี้เราไปเจอกันที่ค้นตาก็จะได้ว่าเจ็บตาก็ได้ถอดออกตอนเซล่านี่แหละ ล่ำลาไปก่อนนะครับไปเจอกันที่อำเภอปะทายพี่น้องไก่แห้งโอ้ไก่แห้ง
กี่กิโลพี่เอก
200เหมือนเดิมมั้ง คือเก่าจำหมู่บ้าน ไก่แล้วก็จากปะทายมาที่สะเกตอีกมือต่อไปไก่อีกคือเก่าเอาพี่น้องบ๊ายบายครับกดอยู่เท่าไหร่ครับ
หาท่ายครับผม บ๊ายบายครับ
Thank you.
จะเที่ยวฮักอยู่บอก ไปเก็บของ มาหรือเปล่า ก่อน นี่แหละ กลับไปก่อน
บ๊ายบายครับ โอ้ยไปนอนน้องผมเนี่ย มันบ่มีคนไหนหัวนัวหัวมวนเลย มันมีแต่พี่ๆคู่ๆนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เข้าใจน้อง เข้าใจน้องฟิล์ม เดี๋ยวสักมือน้องห้องกลับมาน้องสบายใจแล้วน้องห้องกลับมานะครับ พี่ๆก็ยังรอคือเก่านะครับผม
หน่อยก็สั่งนะในติ๊กต็อกที่เขากันเนี่ยติ๊กต็อกติ๊กต็อก
โอ้ชัดเจนเลย
สี
ดำเหมือนกันสีดำ
ชัดเจนเลย
เออ
ชัดเจนเลย
ยังล่ะ
ไม่ได้ว่าเด้อแล้วว่าเอง
ไม่ได้ว่าเด้อแล้วว่าเอง
ไปถึงหอดเวลาเราไปเก็บของกันแล้วไปเด้อเดี๋ยวส่งตะวันในช่วงนี้กัน
ครับ วานละบอก
มาหาหวานเซ็กกัน
<laughs>
ว่าจะหอมแก้มกันนี่น่ะ หวานไปหวานมากอ่ะ
นั่นเขาเอ้ยเขาปิดอันนี้แล้ววันนี้
ไปแล้วครับพี่น้องครับที่ร้านบ้านครับรับกินหนารับกินหนา
บายบายครับถอดชุดได้แล้วนั่น จ้ะบ๊ายบาย ฮะ ไม่ได้ไม่ได้ เออ มันคงเป็นข้างในนี่เป่าแห้งหรือยัง
ได้แต่เสือ
โอ้ยเนาะ ครับอีกแล้ว
ครบ8 นาทีของคลิปก่อน
คลิปแรกเนี่ย
เอาไปยังนาที
7นี่หาที่หาแล้ว ปิดคลิปให้หน่อย วแอน
สำหรับที่นี่ฝากไว้สำนีครับ ฝากไว้ก่อนนะครับสำหรับคลิปหลังก็ฝากไว้ที่หลังครับ
<laughs> ได้